สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาทำต่อนะคะ เป็นคลิป EP 2 สำหรับการใส่ผ้าปิดจมูกให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าทำต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วเป็นคลิปสอนล้างผ้าปิดจมูกคาร์บอนไปนะคะ วันนี้ทำไมถึงมาทำคลิปนี้ เพราะว่า คิมขายผ้าปิดจมูกไปแล้ว แล้วเจอลูกค้าใส่ผิดเยอะมากนะคะ เราอยากให้ลูกค้าคุ้มค่าในการที่จ่ายตังค์แล้ว เราได้สินค้าที่ ดีใช้ดีแล้วก็ใส่ให้ถูกต้องป้องกันให้ดีที่สุด ให้มันมีคุณภาพและประสิทธิภาพในการใช้งานให้มากที่สุด วันนี้เลยจะมารีวิวเหตุผลมากมายว่าทำไม เราถึงต้องใส่ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็จะมารีวิว หน้ากากประเภทต่างๆ ที่เราเห็นหลายๆหลายๆที่ใช้กันอยู่เนาะ เริ่มจากหน้ากากแบบแรกกันก่อนเลยนะคะ ที่มีอยู่ในมือตอนนี้เป็นหน้ากากแบบผ้าคอตตอน2ชั้นนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าคอตตอน2ชั้นนะคะ ที่ทั่วไปเขาใช้กันในโรงงานอุตสาหกรรมเมื่อก่อน แต่ตอนนี้สำหรับคนที่คิดว่าจะใช้ป้องกันน้ำลายหรือ ป้องกันจากโรคต่างๆแค่นี้ก็พอแล้วนะ หมอกล้องได้แจ้งว่า <laughs> แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับคนที่ไม่ได้แคร์ว่าเราจะต้องกัน แบบ เราจะใช้ต่ออะค่ะ คือจริงๆมันต้องแคร์ไหมว่าเราต้องกันโควิดอะมันต้องแคร์แล้วมันก็ต้องสะอาดนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยง หรือว่าอยู่ในกลุ่มที่มีคนแออัด หรือว่าอยู่บ้านแล้วไปตลาดหรือไปเซเว่นใกล้ๆแล้วกลับเข้าบ้านเนี่ย แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว อันนี้เรื่องจริง ป้องกันน้ำลาย ป้องกันการจับหน้าของเราเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ ใส่ให้ถูกต้องแบบไหน จริงๆใส่ได้ทั้งสองด้าน แต่ ไม่สวยงามอ่ะ ถ้าเราใส่ด้านที่มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องใส่อ่ะ คิดออกไหม นี่คือด้านหน้านะคะ ผ้าปิดจมูกของแบบนี้ด้านหน้าจะเป็นแบบพับ แต่บางที่ที่คิมเห็น แต่ของร้านคิมจะไม่เป็นแบบนั้นนะ ที่คิมเห็นเขาจะเป็นแบบนี้ทั้งสองด้าน ก็คือจะมีปึ๊บปึ๊บออกมาแบบนี้ทั้งสองด้านเลย แต่ว่าของคิมจะเป็นด้านในแบบนี้นะคะ และหลายๆที่อาจจะเย็บแบบนี้ ด้านในเป็นแบบนี้ ด้านนอกจะเป็นแบบนี้ สังเกตถ้าเราใส่แบบนี้แบบที่ถูกต้อง อันนี้พูดถึงการใส่ก่อนนะคะ ดึงลงมา ชั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือจะไม่มีร่องเข้าไปในปากเรานะคะ มันจะยืด เขาเย็บมาเพื่อให้มันยืดปิดจมูกถึงคางได้นะคะ แต่ถ้าเราใส่ผิดด้าน ได้ไหม ถ้าใครไม่ติดก็ได้ เพราะแบบผ้าไม่มีสารเคลือบกันน้ำ ใส่แบบนี้ก็ได้ไม่ติด แต่มันไม่สวยอะค่ะ เนี่ย มันกลายเป็นแบบ นี้มันไม่สวยงามอะ นี่คือแบบผ้านะคะ แต่ไม่ว่าเราจะใส่ด้านในหรือด้านนอก ก็ไม่มีผลนะคะ ในการป้องกันโควิด เพราะว่าผ้าตัวนี้มันป้องกันโควิดไม่ได้อยู่แล้ว ป้องกันน้ำลาย ป้องกันการจับหน้าเท่านั้น แต่ถูกต้องที่สุดคือต้องเช็ดมือให้เรียบร้อยก่อน หรือถ้าใครคิดว่าแบบผ้ามันใช้งานในการป้องกันแล้ว เราคิดว่ามันไม่พอที่เราจะ safety ตัวเอง เราก็ใช้ตัวนี้ได้ เห็นพี่ๆพยาบาลจำไม่ได้นะคะ เครดิตตัวนี้ขอมอบให้พี่พยาบาล น่าจะโรงพยาบาลจุฬาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ที่เขาทำคลิป ก็คือเอาผ้าเปียกแบบนี้ค่ะ ไปตากให้แห้ง ผ้ามันจะมีความนุ่มละมุนเนาะ แล้วก็พับแบบนี้นะคะ พับครึ่ง แล้วก็ใส่เข้าไปด้านในแบบนี้ จึง แล้วเราก็ใส่ไปในแมส แมสเราก็จะไม่เปิด แล้วตัวนี้มันมีความละเอียดในการกรองได้ระดับหนึ่ง นะคะ อันนี้มันเปียกอยู่เนาะ กิมจะไม่ได้สวมให้ดู นะคะ แบบที่1ผ่านไป แบบผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบผ้าสีหรืออะไรก็ตาม อันนี้เป็นแบบ2ชั้น ต่อมาค่ะ เป็นผ้าสาลู แต่ตัวนี้พิเศษกว่าตัวเมื่อกี้ยังไง ตัวนี้จะมีไฟเบอร์ด้านในนะคะ จะเป็นแบบ3ชั้น บางที่จะเย็บแบบไขว้ บางที่จะเป็นแบบธรรมดาแบบของคิม ผ้าจะมีเนื้อความละเอียดน้อยกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ ดูได้ แต่ว่ามันเพิ่มมาคือฟังก์ชันชั้นที่3ที่อยู่ด้านใน กรองฝุ่นได้ละเอียดกว่าตัวเมื่อกี้ แต่ก็กันโควิดไม่ได้ เย็บด้านหน้าแบบนี้นะคะ ด้านในเหมือนกัน จะเป็นรูๆเข้าไป เราก็ใส่แบบเดียวกัน เช่นเดียวกันแบบนี้ ดึงลงมา แบบนี้แบบที่ถูกต้องที่สมควรจะใส่กันนะคะ ถ้าเราใส่ด้านนอกก็จะเป็นร่องปากแบบที่คิมได้เสนอไปเมื่อกี้มันดูไม่น่ารักอะตัวเองมันเหมือนแหวกแหวกอะไรไม่รู้เป็นรูๆอะ แบบนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็จำว่าด้านไหนที่เราใส่ แบบที่2ผ่านไปค่ะ แบบที่3ที่คิมมี ตัวนี้ จะเป็นทรงที่หลายๆคนมีเยอะมาก ก็คือแบบที่เขาบางท่านจะเป็นผ้าไฟเบอร์ หรือบางท่านจะเป็นแบบฟองน้ำที่มันจะเป็นทรงแบบหูแบบนี้ แต่ของคิมจะเป็นแบบ ผ้ากระดาษที่ใช้แล้วทิ้งเลย อันนี้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไม่ได้มีจำหน่าย ตัวนี้มีมาน้อย ก็ใส่แบบโค้งเข้าไป ตัวนี้เราใส่กลับด้านไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบรีดมาอย่างดี มีขอบแบบดีอะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ใส่แล้วทิ้งเลย แต่บางคนอะ อุ๊ยเสียดายอะ ฉันอยากใส่หลายวัน เพราะว่าฉันไม่ติดนะ ที่จะใส่2วันได้ ก็เนี่ยค่ะ ผ้าเปียก ใส่ด้านใน แล้วก็ใส่ทับเข้าไปแบบนี้ จึ๊กจึ๊ก จัดระเบียบให้เรียบร้อยนิดนึงเนาะ ใส่เข้าไปแบบนี้ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีอายุการใช้งานมากขึ้น และตัวที่เปิดก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ที่เปิดนะคะ ดูเวลาที่คิมแต่งหน้ามันก็จะมีแบบเนี้ย ผู้หญิงอะรองพื้นลิปสติกติดนะคะ อาจจะเลอะ ถ้าเราใช้ตัวนี้ช่วย support มันก็จะได้ ใช้ได้นานขึ้น ผ่านไปแบบที่3 แบบผ้าอันนี้เป็นผ้ารูปทรงแบบ ที่คนก็นิยมกันแต่ตัวนี้จะเป็น2ชั้นนะคะ ของคิมไม่ได้มีตัวสำหรับใส่ซับหรือว่าตัวกรองด้านในเนาะเป็นผ้า2ชั้นตัวนี้ก็ถ้าบางรุ่นนะคะสามารถใส่ด้านหลังแบบนี้ได้เลยแบบนี้ก็กลับด้านใส่ได้เลยแล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนแต่ของคิม ด้านนอกผ้ามันจะค่อนข้างแข็งกว่าเป็นผ้าคอตตอนที่เป็นแบบหยาบนะคะเวลาใส่อาจจะโดนเสียดสีหน้าเราอาจจะเจ็บแต่ด้านในจะเป็นผ้าซับมันๆตัวนี้มันก็จะนิ่มเวลาใส่ที่หน้าแล้วมันจะนิ่มขึ้นนั่นเองนะคะตัวนี้ไม่ต้องสาธิตเนาะถ้าใส่จะเอาสาธิตก็ได้ จะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ปิดได้หมดเลย ทั้งหมดที่ใส่มาจะไม่มีพื้นที่ในการเหลือของช่องปากที่เราจะมันจะติดปากเราหมดเลยนะคะ ตัวนี้แต่ว่าคุมดีมากเพราะคุมไปยันตรงนี้เลยแต่เวลาเราใส่ก็ต้องจับแค่หูมันเนาะ และแบบที่นิยมใช้และหากันตามหากันยากมากอันนี้หนูไม่มีขายนะคะอันนี้มีไว้ใช้เท่านั้น อันนี้ซีเรียสมากเลยคนที่ใช้แบบที่หมอกล้องเคยบอกไปแล้วด้านที่ใช้ก็คือด้านนี้ แต่ละยี่ห้อสีจะต่างกันทำไมถึงต้องซีเรียสว่าด้านในหรือด้านนอกเพราะตัวนี้มันสามารถป้องกันเชื้อไวรัสได้และเป็นแบบ3ชั้น ที่คุณหมอใช้ได้ในโรงพยาบาลและอันนี้เป็นแบบมาตรฐานนะคะของคิมไม่ได้เป็นแบบที่เขาผลิตมาอันนี้คือซื้อมาตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดโรคระบาด ทำไมต้องเป็นด้านสีเขียวออกมันมีการถกเถียงกันเกิดขึ้นเยอะมากว่าด้านขาวหรือด้านเขียวด้านขาวหรือด้านเขียว เราต้องใส่ให้ถูกด้านเพราะว่า ด้านนี้ สีเขียวด้านนี้นะคะบางรุ่นมันจะเป็นสีฟ้าหรือบางรุ่นจะเป็นสีขาวทั้งสองด้านเราต้องดูว่าด้านไหนกันแน่ที่ถูกต้อง เพราะว่ารุ่นแบบนี้ค่ะตัวด้านนอกที่เขาทำมาก็คือตรงเนี้ย จะมีสารเคลือบกันน้ำสารเคลือบกันน้ำไม่ให้สิ่งที่เป็นสารคัดหลั่งนะคะกระเด็นสู่ร่างกายของเราได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องอยู่ข้างนอก เพราะว่ามันกันไม่ให้น้ำซึมผ่านเรา แต่ด้านในเนี่ยค่ะ มันเป็นแบบผ้าแบบนิ่มๆอ่ะ มันกันน้ำไม่ได้ถ้าเราใส่แบบนี้โอเคมันอาจจะไม่ถึงตัวเราแต่ด้านในเลอะละ ตัวเนี้ย คือด้านในนะคะสีขาว ด้านนอกเป็นสีเขียวแบบนี้แล้วตรงเนี้ย เขาจะมีเคลือบสารกันน้ำลายกันสิ่งต่างๆที่จะกระเด็นเข้าสู่ตัวเราเพราะฉะนั้นซีเรียสในการใส่ให้ถูกต้องเวลาใส่นะคะดึงหูมันแบบนี้ล้างมือเรียบร้อยแล้ว ใส่เข้าไป ดึงให้มันปึ๊บปึ๊บ เนี่ยสำหรับคนที่หน้าใหญ่ตัวเนี้ยคิมไม่ใส่เพราะอะไรคิมมีเยอะมากเลยนะ แต่คิมไม่ใส่เพราะว่ามันไม่ได้โปรเทคตัวจริงๆอ่ะมันต้องแม็กหรือทำยังไงก็ได้ให้มันชิดหน้าเข้าไปแบบนี้ค่ะรัดหน้าเข้าไปคิมเลยไม่ค่อยนิยมใส่ตรงนี้เพราะว่ามันยืดอ่ะหูเราหน้าเล็กอ่ะเรา ใส่เหล็กเข้าไปปุ๊บ และปัญหาที่เกิดขึ้นคือเป็นต้องสแกนหน้าบ่อยมาก เพราะว่าใช้โทรศัพท์รุ่นสแกนหน้า เวลาจะสแกนทีก็ต้องจับลงที แล้วมือเราก็ไปเปิดตรงนี้เยอะแยะมากมาย ถ้าเราจะจับมันเราต้องจับจากหูนะคะ แบบนี้ บางคนติดไหมเวลาจะพูดทีก็ต้องดึงลงมาทีนึง บางคน ติดอะเราติดอะเราเป็นนะ คือจะพูดกับเพื่อนทีพูดไปพูดมา เออเออเอออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วมันก็จะเลื่อนเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาแล้วเราก็จะมาดึงตรงนี้ขึ้น แล้วตรงนี้มันก็เลอะไปแล้วเพราะมือเรามันไม่สะอาด คิมก็เลยไม่นิยมใช้ตัวนี้ เพราะว่ามันเปลืองด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปตรงที่มีคนเยอะเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงก็ต้องใช้ให้ถูกต้องเนาะ ตัวนี้ใช้เสร็จแล้วจะมาพับเก็บ แล้วเอามาใช้ต่อไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบใช้แล้วทิ้ง แล้วถ้าเราไปซักหรือไปเช็ดทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ประสิทธิภาพในการใช้งานมันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นแต่ถ้าใครที่ใช้ตัวนี้ก็ใส่ถุงซิป ใช้แล้วทิ้งเลย เวลาถอดออกถอดแบบนี้นะคะ เชื้อโรคมันจะได้ลงไปแบบนี้นะ อันที่คิมพูดมาเนี่ยคือคิมไม่ได้คิดมโนเองนะ คิมก็ไปเสาะหาข้อมูลแล้วก็ดูจากแพทย์หรือคุณหมอที่เขาอธิบาย แล้วก็เอามาส่งต่อให้เพื่อนๆนะคะ ตัวนี้ผ่านเนาะ แล้วก็ตัวนี้ที่คิมเคยสอนวิธีการล้างไปแล้ว เจอลูกค้าใส่นะคะ ใส่ด้านนี้ ข้อหนึ่งคือไม่สวย เห็นไหมบอกแล้วมันไม่สวย มันไม่น่ารัก มันดูเป็นรูอ่ะ มันแข็งอ่ะ คิดออกปะ และมันไม่ดีตรงที่ถ้าเราเอาด้านเขียวออก มีหลายเจ้า มีหลายคนบอกว่า ร้านค้าบางที่บอกว่าให้เอาสีเขียวออก เราต้องขอดูผลิตภัณฑ์ก่อนว่ามันเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่า แล้วมันไม่โอเค เพราะว่าตรงนี้ค่ะ มันทำมาจากผ้าเนี่ย ลูกค้าดู มันเป็นแบบคาร์บอนสีชั้นอันนี้คือใช้หลายครั้งแล้วนะคะ จะเลอะนิดนึงเนาะ เนี่ย มันเป็นผ้าธรรมดาที่ไม่กันน้ำอ่ะ ถ้าเราเอาด้านนี้ออกอ่ะ คิดสภาพมีคนมาจามใส่เราอ่ะ เชื้อโรคมันลงไปข้างในเลยนะคะ มันซึมผ่านผ้าเข้าไปสู่ชั้นคาร์บอนด้านใน อันตรายถ้าเราเอามาใช้ต่ออีก แต่ด้านนี้ มันเป็นแบบ คาร์บอนนะคะ มันเป็นคาร์บอนที่มันเคลือบสารกันน้ำถึงเราจะซักไปแล้ว พอแห้งอ่ะ มันก็ยังเคลือบกันน้ำ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันจะยังมีหยดน้ำอยู่ไหมนะ แป๊บหนึ่ง คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะคะ 10 กว่านาทีเลยอ่ะ อยากให้แบบ เนี่ย คุณผู้ชมดู มันยังมีแบบ น้ำกลิ้งๆอยู่เห็นปะ เนี่ย มันไม่ซึมน้ำอ่ะ ถ้าสมมติว่ามีน้ำมันมีคนมาจามใส่หน้าเราแล้วน้ำมันก็ยังวิ่งกิ้งอยู่ อันนี้คือซักมา 2-3 ครั้งแล้วนะคะ มันไม่ดูดซึมน้ำ เห็นไหม มันยังเป็นหยดน้ำอยู่บนหน้ากาก แต่ถ้าเป็นแบบสีเขียวโดนน้ำ อ่ะ สาธิตเลยเท ปุ๊บ เห็นไหม ซึมเลย มันมีความเปียก มันไม่มีความวิ่งอ่ะ เนี่ย มันเปียกแล้วซึมลงไปในหน้ากากเลย เพราะอะไรคิมถึงต้องไปแบบจู้จี้ลูกค้า บางทีเจอลูกค้าใส่ผิดแล้วก็บอก บางคนซื้อไปแล้วไปถ่ายลง Facebook คิมเห็นคิมแคปไปบอก อย่ารำคาญนะคะ นี่คือหวังดีจริงๆ หวังดีจริงๆ ตัวนี้เห็นไหมคะ ด้านนอกมันมีน้ำวิ่งวิ่งอยู่ เนี่ย คือน้ำมันไม่ได้ซึมลงไปในหน้ากาก เราเอาทิชชู่เช็ด แล้วก็เก็บใส่ซอง เนี่ยมันก็แห้งไม่มีความเปียกแต่ด้านในเปียกไปแล้วมันซึมไปแล้วเห็นไหมสีมันเข้มขึ้น โชว์ให้ดูเนี่ยค่ะมันเปียกไปแล้วอะ ทำไมถึงต้องใส่ให้ถูกต้องแล้วด้านบนจะต้องเป็นสีฟ้าถ้าของใครเป็นรุ่นเดียวกับที่คิมจับอยู่นะคะใส่เข้าไปบีบจมูกแล้วก็ไม่ต้องจับอีกรุ่นนี้ดีถ้าเรารัดเข้ากับหน้าแล้วค่ะมันจะไม่มีช่องว่างเหมือนอันที่คิมบอกว่าคิมไม่นิยมใช้ ด้านบนตรงนี้ ก็ชิดด้านข้างก็ชิด ข้างหน้าก็ชิดเห็นไหม แล้วมันมีพื้นที่ ให้หายใจก็เลยนิยมใช้ตัวนี้แล้วมันป้องกันโควิดได้เช่นเดียวกันแล้วเก็บเอามาใช้ใหม่ได้ โอเควันนี้มีสาระเนาะ เนี่ยค่ะทั้งหมดที่หน้ากากที่คิมมีอยู่นะตอนนี้ที่เอามารีวิวให้ชมกันก็คือใส่ให้มันถูกต้องและสวยงามและคุ้มเงินที่ลูกค้าได้เสียไปแล้วไม่ว่าจะซื้อมาชิ้นละ50 บาทชิ้นละ12 บาท2 บาทบาทหนึ่งหรือใครให้ฟรีมาก็ต้องใส่ให้มันโปรเทคตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองไม่มีใครดูแลเราจำไว้เลย และคุณดูแลตัวเองเพื่อคุณเองและเพื่อครอบครัวของคุณด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีใครที่กลับต่างจังหวัดตอนนี้ก็อย่าลืมโปรเทคตัวเองกักตัวเองดูตัวเองดูอาการตัวเองนะคะ ข้อมูลในการดูว่าอาการของเราติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อก็ search ในอินเทอร์เน็ตได้เนาะดูข้อมูลไอแห้งไหมเจ็บคอไหมมีน้ำมูกไหมมีไข้สูงไหมถ้าใครคิดว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยงถ้าเกิดขึ้นแบบนั้นก็ไปหาหมอนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ